โรงเรียนชาติตระการวิทยาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสี่ หมู่ สี่ ตำบลป่าแดง โดยมีพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบ คน ครูจำนวน สี่สิบ คน โรงเรียนมีนโยบายมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาการศึกษาของท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้า มิติที่หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา กรอบแนวคิด เพื่อป้องกันพัฒนา และส่งเสริมให้ขบวนการเรียนรู้สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน โดยใช้หลักบวร และ ซี ที เค โมเดล มาใช้เป็นโครงสร้าง สู่โครงการ หนึ่งโครงการ หนึ่งผลิตภัณฑ์ ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัล สถานศึกษาพอเพียง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัล สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรางวัล โรงเรียนต้นแบบการพัฒนาคุณธรรมนำวิชาการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้รับรางวัล สุดยอดนวัตกรรม มัธยม สามสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การประกวดผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา มิติที่สอง ด้านครูแกนนำ โครงการ หนึ่งโครงการ หนึ่งผลิตภัณฑ์ โดยข้าพเจ้าได้จัดทำโครงการ การพัฒนาห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในลักษณะโครงการ คือ หนึ่งโครงการ หนึ่งผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งหวังให้นักเรียนได้เรียนรู้คู่กับการทำ ดังการเรียนรู้อย่างมีความสุข และนำผลผลิตไปใช้ได้จริง บนพื้นฐาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข โดยมีกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การทำน้ำยาอเนกประสงค์จากมะกรูด สอง การทำแชมพูสมุนไพรมะกรูด ด้านนักเรียนแกนนำ ได้ดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยกำหนดเป็นหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้จากการเรียนในห้องเรียน นอกห้องเรียน ฝึกอบรมจากศูนย์การเรียนรู้อื่น เพื่อฝึกทักษะการทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร เพื่อใช้เอง และขยายผลสู่ครอบครัว